ครับตามแบบก็จะได้ แทงสูง6เมตรนะครับ เสาใช้เหล็กกล่อง3นิ้วนะครับคูณ3นิ้วหนา2มิล ครับส่วนรัด ทุกช่องนะครับช่องละ1.20 เมตรก็ใช้เหล็ก3คูณ3เหมือนกัน แต่จะใช้ความหนาแค่ 1.8 มิลนะครับไม่ถึง2นี่ครับ เสาเข็มที่เราปักลงไป2.50 เมตร ครับเราก็ขุดลงไป50นะครับ แล้วก็ทุบ ลงไปเพื่อที่จะ ผูกเหล็กทำ ตีนช้าง เทคานใหม่ข้างบนนะครับ เสานะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ ครับผูกเหล็กนะครับเป็น ตีนช้างขึ้นมาเป็นเสานะครับ แล้วก็วางแผ่นเพจ เราจะวางแผ่นเพจที่เสา ให้ขยับได้นะครับ ขยับขึ้นลงได้อย่างนี้นะครับ แผ่นเพจจะเสียบลงไปที่เหล็กเสานะครับแล้วก็สามารถที่ขยับขึ้นลงได้ เพื่อการ จับระดับน้ำได้ง่ายนะครับ ตอนนี้เราก็ จับระดับ วางเหล็ก เพื่อที่จะเทคานบนนะครับนี่ คานบนขึ้นมาก็จะกลายเป็นเสา9ต้นนะครับ เสาต้นกลาง4ต้นและต้นกันสะบัดอีก5ต้น นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะเทคานบนทั้งหมดเลย คานล่างเราเทเรียบร้อยแล้วนะครับ คานบนเราก็จะเทเพื่อจับระดับความสูงอีก ก่อนที่เราจะตั้งเสานะครับ ครับ เราเท คานนะครับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเลยครับ 1.20 เมตรคูณ1.20 เมตร นะครับ ใช้ปูน2กระสอบ นี่ครับคานบน ไม่ต้องเทเป็นคานเทเป็นแผ่นใหญ่เลย ครับ เทฐานรากเรียบร้อยครับเสาตอหม้อ2.50 เมตร เสาเข็มนะครับ2.50 เมตร ปลูกเหล็กขึ้นมา เทฐานเสา9ต้นนะครับแล้วก็มาเทกล่อง นะครับแผ่นตอหม้ออีก4ต้น ครับเราก็จับฉาก ตั้งเสา4ต้นเลยนะครับ ห่างกัน1.20 เมตร นี่ครับ ใช้ ค้ำยันไว้นะครับ ครับนี่คือวิธีขึ้นเสานะครับตั้งทีละต้น ครับเราจับฉาก เพื่อที่จะ ตั้งเสา4ต้นนะครับ ครับเชื่อมติดกับแผ่นเท ก็จะได้เสา4ต้น อย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อมค้ำยันไว้ ก่อนที่จะขึ้น คานรับ ครับเราเชื่อมเสา4ต้นนะครับ แล้วก็ รัด ที่ระยะ1.20 เมตรนะครับโดยใช้เหล็กกล่อง3เบอร์เดียวกันกับเสา ครับ รัดไปทุกระยะเลยนะครับรัดไป1.20 เมตรทุกระยะ ก็จะได้5ช่องนะครับ6 เมตร ครับส่วนเหล็กถัก เราใช้เส้นเดียวนะครับถักรอบทุกช่องเลย ไขว้กันนะครับ ก็จะ ถัก นะครับ เอียงไป คนละด้านนะครับ ทุกช่องนะครับเหล็กถักก็จะใช้4ตัว โดยใช้เหล็ก 1.5 ครับ วันนี้บ้านแทนคุณแผ่นดินครับเสร็จเรียบร้อย งานระบบน้ำ กับแทงสูง6 เมตร ครับ ตรงข้างบ่อเลยนะครับ นี่ครับน้ำจากบ่อ ครับติดถนน ครับ โครงการร้านกาแฟกล้วยหอม ครับเสร็จเรียบร้อยครับระบบน้ำ ครับบันไดทางขึ้นครับขึ้นด้านในนะครับแล้วก็ไปออกที่5 เมตร ครับ ออกมายืนข้างนอกแล้วก็ขึ้นไปชั้นสุดท้ายที่6 เมตร ครับด้วยบันไดด้านนอกนะครับมีที่พักข้างนอก ปลอดภัยนะครับแล้วก็ขึ้นได้ สูงสุด ทำงานได้ที่ปลายถังน้ำเลยครับ นี่ครับ การออกแบบแทงน้ำ6 เมตร ครับให้สะดวก แข็งแรง ครับสวยงามง่ายต่อการทำงาน ส่วนตัวนี้อยู่ที่หนองแคสระบุรีครับเรามาทำระบบแทงน้ำสูง6 เมตร นะครับ ฐานโครงสร้างเสา9ต้นเหมือนกันครับ ใช้ท่อใยหินเป็นเสาตอหม้อ นะครับผูกเหล็กเทคาน3รอบนะครับรอบสุดท้ายเทปิดคานเหล็ก ครับยึดเสาทุกต้นเลยนะครับ ครับนี่เป็นงานครับระบบแทงน้ำ นะครับสูง6 เมตร ของบ้านแทนคุณแผ่นดิน ครับสวยงาม แข็งแรงนะครับกระทัดรัด นะครับ นี่เรามาทำกันที่หนองแคสระบุรีครับ 4-5 วันนะครับกว่าจะเสร็จ ครับสวยงามครับบรรยากาศที่หนองแคสระบุรี ครับเป็นโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับมีสระน้ำมีต้นไม้ ปลูกไม้ป่าครับ 3,000 ต้น ครับพยุงยางนามะค่าโมง ครับไม้สัก ครับมีทุกชนิดเลยครับ ครับคานเหล็กที่เราผูกนะครับกับท่อใยหินผูกเหล็กขึ้นมาเป็นเสา ครับแล้วก็เชื่อมเหล็กใส่แผ่นเพจ ติดข้างล่างแล้วก็เทปูน ปิดนะครับเพื่อยึดแผ่นเพจ ไว้กับท่อใยหิน ครับก่อนที่เราจะเชื่อมเสาขึ้นมา ครับเป็นเสา9ต้นนะครับเสากันสะบัดเป็นโครงสร้างตึก ครับเราออกแบบ เป็นลักษณะของการสร้างตึก ครับเพื่อความแข็งแรง ครับ ท่อใยหิน1 เมตรนะครับ เทข้างล่างเป็น ตอหม้อนะครับแล้วก็เทเสาขึ้นมา ครับเสร็จสมบูรณ์เราก็ติดตั้งระบบแอร์แวร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เป็นระบบท่อแรงดันนะครับ กับระบบท่อดักอากาศนะครับก็เรียกว่าระบบแอร์แวร์ นะครับเราก็ ทำให้กับพวกเรานะครับเป็นระบบน้ำ ให้สมบูรณ์ในการ ครับช่วยในการ ทำเกษตรนะครับให้สะดวก ครับบ้านแทนคุณแผ่นดินนะครับ ติดตั้งระบบ แทงน้ำครับ ติดตั้งระบบแอร์แวร์ท่อดักอากาศนะครับท่อแรงดันอากาศเพื่อที่จะส่งน้ำ ไปให้ได้ทั่ว บริเวณพื้นที่การเกษตรของเรา นะครับสำหรับคลิปนี้ บ้านแทนคุณแผ่นดิน ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่กับ ความรู้ดีๆที่จะมาแนะนำพวกเรา ทุกคนนะครับสำหรับ บ้านแทนคุณแผ่นดินก็ ครับอยู่ที่101นะครับเบอร์โทรศัพท์ 086 402 9329 นะครับหรือ 086 346 7379 ครับ ปรึกษา ครับเรื่องเกษตรอินทรีย์หรือว่าเรื่องระบบแทงน้ำ ยินดี ให้คำปรึกษาทุกท่าน ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ